สวัสดีครับ สวัสดีลูกศิษย์ลูกหาที่น่ารักของอาจารย์ปู่ทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ช่วงวันที่ 7-13 สิงหาคม 2565 นะครับ เรื่องแรกที่เราจะคุยกันในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่อง การงานนะครับ การเงินของคนผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ในสัปดาห์นี้ยังดีมีสภาพคล่องนะครับ รายรับรายจ่ายจะหมุนเวียนได้ดีนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีรายจ่ายขึ้นมาได้นะครับ แบบกระทันหันและปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นมานะครับผมอาจจะเป็น เรื่องที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ อาจจะมีการซ่อมรถซ่อมบ้านนะครับรีโนเวทบ้านนะครับให้มันตกแต่งให้มันสวยงามดีขึ้นนะครับผม และในช่วง นี้ในสัปดาห์นะครับในเรื่องการงานนะครับ การงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานพอสมควรทีเดียวนะครับ หากมีปัญหานะครับ อาจารย์ว่าอย่าเก็บเงียบไว้นะครับ หาโอกาสเจรจาพูดคุยกันนะครับ หาข้อตกลงร่วมกันนะครับ ตั้งกฎเกณฑ์กติกาขึ้นมาร่วมกันนะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราก็ตามหรือในองค์กรเราก็ตามนะครับผมจะได้สามารถแก้ไขผ่านไปได้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นมาในภายหลังนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันเสาร์ <coughs> นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ คนมีคู่นะครับควรรักษาสัมพันธ์รักกันให้ดีนะครับ พูดหวานๆให้กันนะครับ หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันนะครับ เชื่อมั่นในรักของกันและกันนะครับ อย่าถือโทษโกรธคำพูดของคนรักของเรานะครับ อาจารย์ว่าให้หนักแน่นในรักไว้นะครับ ชีวิตคู่ชีวิตรักนะครับ จะผ่านไปได้อย่างราบรื่นไปด้วยดีในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนคนโสดนะครับ คนโสดนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์จะมีคนสายเปย์เสน่ห์แรงเข้ามานะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นคนที่มีประสบการณ์รักอย่างโชคโชนทีเดียวเชียวนะครับผม อาจารย์ว่าให้ระวังนะครับ ให้ระวังให้ระวังให้ดีนะครับ ระวังใจของเราให้ดีนะครับ อย่าเผลอไผลไปกับ คารมนะครับ หรือคำพูดที่อ่อนหวานของเขานะครับ อาจจะเจอนะครับคนที่มีตำหนินะครับ หรือคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับ ในการที่เข้ามาหาเราเขาอาจจะบอกเราไม่หมดก็ได้นะครับ อาจจะมีอะไรที่แอบแฝงมานะครับ อาจารย์ก็ให้ระวังให้ดีในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ มาเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับ ในเรื่องสุขภาพนะครับของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะครับ อาจารย์ให้ระมัดระวังนะครับ เกี่ยวกับ ช่องท้องนะครับ ระบบช่องท้องระบบภายในนะครับ ยิ่งเป็นลูกศิษย์ผู้หญิงนะครับของอาจารย์ปู่นะครับ ระวังเรื่องระบบภายในของผู้หญิงนะครับ อย่าง มดลูก เป็นต้นนะครับไป set up นะครับตรวจร่างกายดูบ้างนะครับในสัปดาห์นี้นะครับอาจจะมีการปวดท้องได้อะไรได้ขึ้นมานะครับก็ไปดูสาเหตุได้ในช่วงนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอาหารการกินนะครับระวังอาหารจะเป็นพิษได้นะครับในสัปดาห์นี้นะครับมงคลเสริมดวงในสัปดาห์นี้อาจารย์นะครับ ให้บูชานะครับเหรียญเทพพระราหู เทวีโชค นะครับและก็ทาสีผึ้งนะครับ สยามประทานพร นะครับเป็นสุดยอดแห่งสีผึ้งนะครับทาปากนะครับก่อนไปเจรจาการติดต่อสื่อสารการงานต่างๆนะครับจะเสริมการเงินการงานให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับผม จะได้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเกิดขึ้นมาในสัปดาห์นี้นะครับในช่วงสุดท้ายนี้อาจารย์นะครับก็ขอฝากนะครับลูกศิษย์ลูกหาที่รักของอาจารย์นะครับติดตามกลุ่ม horasidfuntong ของอาจารย์นะครับในทุกช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook YouTube นะครับ Instagram นะครับหรือ TikTok ก็ตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้เจอสิ่งดีๆของกลุ่ม horasidfuntong นะครับสัปดาห์นี้อาจารย์ก็ขอลาก่อนอาจารย์ บดินทร์ สิทธิ์โหรฟันธงสวัสดีครับ